สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันจันทร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนเนาะจ้ะแอดมินก็สิพาพี่น้องสุผู้สุคนไปเบิ่งแนวทางได้ดีตัวเลขเด็ดๆอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของเลขเซียนหนองคาย เลขจากสำนักสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองแล้วก็แนวทางของแมงปอเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสักผู้สักคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะ พี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสักผู้สักคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของเลขเซียนหนองคายกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายนเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆนะจ๊ะนั่นก็คือเจ็ดศูนย์เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่สิบหกพฤศจิกายนนะจ๊ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วซึ่งเพิ่นก็ให้วิ่งบนงวดนี้ที่หลักห้ากับหลักสี่เด้อพี่น้องเด้อ ชุดสองตัวบนล่างเพิ่นให้ห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สองและหกหนึ่งเนาะจ้ะสองตัวบนล่างที่เน้นให้ก็คือห้าสอง ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งและหกหนึ่งจ้าต่อด้วยแนวทางสามตัวบนเพิ่นให้ห้าสี่หนึ่งและหกสี่หนึ่งเน้นให้ หกสี่หนึ่งนะจ๊ะแนวทางเลขเซียนหนองคายจดไว้เบิ่งกันเลยจ้า มาเบิ่งต่อกันที่เลขสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจ้ะงวดประจำที่สิบหกพฤศจิกายนซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ชุดโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะสามตัวเม็ดเดียวก็คือศูนย์สี่แปด ต่อด้วยชุดสองโตศูนย์สี่ ศูนย์แปดและสี่แปดจ้าเน้นให้สี่แปดได้พี่น้องเด้อ สามตัวเม็ดเดียวศูนย์สี่แปดชุดสองโตศูนย์สี่ ศูนย์แปดและสี่แปดเน้นให้วงกลมแดงๆสี่แปดจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองมาจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางสองตัวบนล่างสองตัวหกหางเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า เจ็ดเก้าและแปดเก้าจ้าห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า เจ็ดเก้าและแปดเก้าชุดสองตัวหกหางบนล่างจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ามาต่อกันที่แนวทางสองตัวล่างเนาะจ้าซึ่ง ลือลั่นสนามเพื่องเพิ่นกันเน้นให้เนาะจ้าสองตัวล่างเน้นๆก็คือสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งและห้าสี่พี่น้อง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งและห้าสี่ระวังเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด สี่สี่เด้อพี่น้องเด้อแนวทางสองตัวล่างเน้นๆเพิ่นคัดมาให้แล้วนะจ๊ะเหลือสองตัวสามหางแล้วจ้ะสำหรับสองตัวล่างสองตัวสามหางสี่หนึ่งห้าหนึ่งและห้าสี่ระวังเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดและสี่สี่หรือลั่นสนั่นเมืองแค่ไปเบิงจดไว้เบิงกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของคู่โตดบนนะจ๊ะรัฐบาลไทยสิบหกพฤศจิกายนคู่ตัวบนงวดนี้เพิ่นก็ให้เจ็ดสองกับเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสองกับเจ็ดสามก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นั่นนะจ๊ะเพิ่นเน้นให้มาแค่สองหางนะจ๊ะสำหรับคู่โตดบนเจ็ดสองกับเจ็ดสาม ไปกลับก็เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะซึ่งก็คือแนวทางของแมงปอนะจ๊ะรัฐบาลไทยสิบหกพฤศจิกายนชุดสามตัวบนเพิ่นให้สามห้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ ห้าสามแปด ห้าสองแปด ห้าสามเก้าและ เจ็ดหนึ่งห้าเด้อจ้ะชุดสามตัวบนที่เน้นให้ก็คือสามห้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ ห้าสามแปดและห้าสามเก้าจ้า ต่อด้วยแนวทางสองโตบนล่างแล้วจ้ะซึ่งเพิ่นก็ให้ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ สามห้า สองห้า หนึ่งห้า สองแปด สามแปดและสามเก้าเด้อจ้า ชุดสองตัวบนล่างที่เน้นให้ก็คือห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ สามแปดและสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแมงปอแอดมินก็ยังบ่มั่นใจว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเนาะจ้ะคันแม่นมีมาอีกแอดมินก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งนึงเนาะจ้ะก็เบิ่งชุดนี้เป็นน้ำจิ้มไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็แค่ไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเนาะจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของ ลือลั่นสนั่นเมืองแนวทางของเหล็กเซียนหนองคายเนาะจ้ะแนวทางคูโตดเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery เนาะจ้ะเทียบตัวเลขกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขสุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้า เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า